เจอหนึ่งกุก เสียงเพราะๆ อยู่ตัวหนึ่ง อ้าว เป็นสองกุกแกมเฉย นี่เพราะๆ ครับ ไปลองต่อดูครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ นี่เอาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีตัวไหนออกมาเลยครับ มีนกบินมาใกล้ๆ ตัวนะครับ เสียงเรียกยังเพราะเลยครับ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ปั๊บ นั่นครับ ไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ เหยียบเลย แต่เสียงเรียกเสียงใหญ่เสียงเพราะๆ เมื่อกี้ได้ยินมาคำหนึ่งนะ อย่าถูกตัวครับ อ่ะ เดี๋ยวลงมาดูครับ เนี่ย ตอนผมถ่ายมันขันอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ สายไฟนี่ แล้วผมใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวลงมาดูฮะ สักครู่ สักครู่ ลงมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เสียงคูนี่ไม่ได้ยินเลยครับ ลงมาก็แบ๊บเลย แต่คิดว่าน่าจะถูกตั๋วแน่นอนครับ โอ้ ตั๋วใหญ่ เดี๋ยวขอปลดก่อน สักครู่ครับ สักครู่ ทำไมมันพันนิ้วอะไรขนาดนี้ โอเค ออกมาละ ลองดูลาย ลายสวยใช้ได้เลยแหละ ตัวนี้มีดีตรงขันเพราะนะ ผมชอบเสียงขันมาเลยแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตะเกียบชิดแต่อ่อน แต่ตั๋วใหญ่นะตัวนี้ ขันแข้งแตกดี แข้งแตกสองข้างเลยครับ ตั๋วใหญ่มาก อื่นไม่มีดีอะไร ประมาณนี้นะครับ นะฮะ น่าจะสองกุกนะฮะ ดูแล้วฮะ แต่เน้นไปทางกุกเดียวซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากจะเน้นไปทางกุกเดียวฮะ ตอนนี้ก็เกือบจะเที่ยงนะครับนี่ ฝนหยุดก็เลยออกมาครับวันนี้ ได้ลองหากันต่อครับ วันนี้ก็มีเวลาบ่เยอะครับ ผลสรุปครับ ขันได้แต้มเดียวนี่แหละครับ อีกไม้บ่ทันแล้วครับนี่ พลาดเสร็จ ได้สักแป๊บหนึ่ง ขันได้สองสามทีครับ ฝนลง เงียบไปเลยเจ้าลั่น นกป่าก็เงียบไปกันหมดครับ ก็พอได้อยู่ครับนี่ วันนี้โอเคอยู่ ถือว่าได้ตั๋วหมายอยู่ ขันม่วนๆ เลยแหละตอนนี้ ผมชอบเสียงว่ะตัวนี้ เสียดายเป็นมีแกมสองนะครับ ถ้าเป็นกุ๊กเดียวล้วนๆ นี่จะ โอ้ย จะดีเลยแหละ อันนี้มันมีสองอยู่บ้างครับนี่ แต่ว่าหลักๆ หลักๆ จะเป็นกุ๊กเดียวนะครับ ถ้าขันกุ๊กเดียวนี่ม่วนเลยตัวนี้ แต่เนี่ย ตัวนี้เป็นหมายริวนะครับ ขี่มาก็ได้ยิน หมายริว บ่ทันได้ขันเลยเนี่ย ฝนลงละ โอเคครับ กลับบ้านกัน ในวันอื่นเขาว่ากันใหม่ครับนี่ นะ ลงหนักเรื่อยๆ แล้วนี่ เก็บนกก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ช่องต่อนกเขาใหญ่ลำพูนนะครับ ออกมาก็เกือบเที่ยงแล้วครับ ประมาณ 11 โมงกว่าๆ แล้วเนี่ย เพราะว่าตอนเช้ามาฝนมันก็ตกนะครับ แล้วพอมันหยุดผมก็เลยพาเจ้าลั่นออกครับ ว่างพอดีวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 ไปดูนาฬิกา ประมาณบ่าย 2 ครึ่งครับ บ่าย 2 ครึ่ง ฝนตกละ กลับบ้าน <laughs> จบกันครับวันนี้ โอ้ย ได้ไปกี่ไม้เองเนี่ย